สวัสดีครับอยู่พี่อามตอนนี้ก็อยู่ในเกม Kingdom Wars สองเนี่ยนะครับ เป็นเกมแนววางแผนการรบอีกแล้ว แบ่งฝั่งสองฝั่งครับ แล้วก็มาสู้กันนั่นเอง ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งพี่อาร์มมีแค่ มีแค่ไอตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย Swordsman นะครับ แล้วก็ตัวละครต่างๆ ก็จะเกิดจากการสุ่มกล่องครับ เปอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรมาก เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับว่าเป็นยังไง เหมือนจะสนุกอยู่นะ พี่อาร์มลองเล่นไปภารกิจที่หนึ่งแล้วก็เอ้ยน่าสนใจ แล้วเรามาลุยภารกิจที่สองกันเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องที่ใช้ในการปีนขึ้นไปสู่กำแพงเมืองนะครับ แต่ว่าไม่มีกำแพงเมืองให้ได้ปีนซะหน่อย นี่คือออกฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเขาก็จะยิงธนูเข้าหน้าเรานั่นเอง ลุยเข้าไป จะมาสู้เราได้อย่างไร อันนี้พี่อาร์มเล่น auto อยู่นะเมื่อกี้นี้ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ก็คือเราไม่เล่น auto นะครับ เราก็ปลด auto ออกซะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะ control unit เองได้นะครับ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ เราก็จะเป็นคนนี่แหละนะกองกำลังมนุษย์สู้กับ orc นะครับ ซึ่งพี่เขาก็จะโหดจะเถื่อนมากเลย เราสามารถที่จะ fire arrow cannon ได้นะครับ ก็คือใช้เครื่องยิงธนูฮาวาจานั่นเอง ซึ่งก็แค่นั้นแหละ อันนี้ก็เป็นป้อมหน้าบ้านเรานะครับ ก็ทำการตั้งรับไปเรื่อยๆทำไมเหมือนจะแพ้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะแพ้ orc อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแพ้จริงนะเนี่ยแพ้จริงนะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ กลับมาสู้ใหม่ไหม เสียเพชร เก้าสิบ บาทไม่ เราก็สามารถที่จะไปอัปเกรดตัวละครเราได้นะครับ เพราะว่าเงินเราก็มีมาก จะอัปเกรดป้อมก็ได้นะ Max Population หรือไม่ก็เป็น Castle Defense ครับ ก็เอามันออกมา ปืนยงปืนใหญ่ก็อัพได้นะครับ แต่ว่าเอาอะไรที่มัน basic ก่อนละกัน Food Production Storage ไอ้พวกนี้ก็จะทำให้เราเริ่มต้นเกมได้แบบสบายมากขึ้นนั่นเองก็เอามาสักเวลสามแล้วกัน Training Post เอามา ช่วงแรกก็เน้นเรื่องของการป้องกันก่อนละกัน Arrow Cannon ขอโจมตีตึงๆ ระยะ cooldown ขอลดลงหน่อย ตังหมดแล้วครับ ตังที่เขาให้มาตั้งแต่ต้นเกม เหลือ ร้อยสิบเจ็ด บาท มี limit break ด้วยนะ ป้อมเราก็จะตึงขึ้นนะครับ โอเค อัพกันมาแล้วไหนลองสู้ภารกิจที่สองดิ ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยครับ ภารกิจที่สองก็แพ้แล้วอะอะไรกันเนี่ย อ่า เงินเราเร็วขึ้นนะครับ นิดนึงนิดนึง ไปเลย ไปตีหน้าก็เลย โอเคครับผม แต่เราจะยังไม่อะไรมากไปกว่านนั้น ตีเสร็จแล้วกลับบ้านครับ มารวบรวมสมัครพรรคพวกอยู่ที่บ้านเราดีกว่า แต่ถ้านักธนูมาแบบนี้เราก็ต้องออกไปลุยแล้วล่ะ ไม่งั้นเขายิงเราฟรี เราจะไม่ยอมให้เขายิงเราฟรีครับ เรายังไม่มีใครตายเลยนะ unit บ้านเรานะครับ เข้ามากันละ ถ้าเข้ามาเราก็เข้าครับ เออ เรารวบรวมสมัครพรรคพวกกันให้เยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยจบเกมทีเดียวก็ได้ อ้าวตายไปแล้วครับหนึ่งปะโถเอ้ย ยังบอกอยู่เลยว่าไม่ตาย ตายไปแล้ว เออ นั่นแหละ นักธนูเหรอ อยู่หน้าบ้านนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ครับ เฮ้ยเราตีแรงนี่ใช่ไหม เราสามารถจบเกมได้ไหม ถ้าอย่างนั้น โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำครับ จบได้สิ อย่างนี้จบได้ไหม กลับเข้าบ้านดีกว่า เราไม่สู้ครับ เราเอาธนูยิงดีกว่าครับ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ ธนูยิงนะ ยิงนะ ยิงหน้านะ บอกไว้ก่อนนะ เออ นั่นแหละ ออกมากันให้หมด แล้วก็ยิงหน้า เฮ้ย โอ้โห ไม่ตายด้วย เขาเป็นออกที่มีกระบองเหล็กนะครับ ก็จะตึงกว่าเรานิดนึงเหรอ ไอ้พวกกระบองไม้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไอ้พวกกระบองเหล็กยังตีเราแรงฮะ โอเคเราก็น่าจะจบเกมได้แล้วนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นกำลังเสริมตึงๆของเขาเนาะ เออ นั่นแหละ character ใหม่ unlock ครับ เป็น นักธนูแน่นอนว่าอัปเกรดมาด่วนๆ เอาให้ตึง ได้ scroll มาสองฉบับ เป็นสีส้มสอง สี เขียวสิบ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะ summon ได้แล้วนะครับ ไอ้ summon ตรงนี้ก็ใช้เงินนะเนี่ย ไม่ธรรมดา เกมนี้ pay to win ครับ ได้อะไรมาได้หมี เอ่อ เป็นระดับ legend ด้วยนะ ถือว่าดีไหมก็น่าจะดีมั้งครับ มั้งนะ ลองดูว่าเป็นยังไง <laughs> ได้ orc ว่ะ อ่ะ normal summon ครับสิบ normal summon ไปทีเดียวเลย เอาให้ตึงๆ จบๆไป คาร์ดอ่า นักดาบ swordsman เอ้ย มาแล้ว spearman ครับ แล้วนี่อะไรครับ Imp แล้วก็เครื่องยิงหิน level up นี่ใครเนี่ย Angel Spear ครับ เออ มีตัวละครดีๆมาบ้าง Goblin Archer ครับ เรามี Archer สองแบบแล้วนะตอนนี้นะครับ ป้อมเลือด Archer ตัวที่สามครับ Flame Archer ครับ ทำไมเรามี Archer เยอะจัง เราสามารถที่จะจัดทัพได้นะ เราก็จะมีทัพพันผสมแบบผสมกันมั่วตัวเลยนะเนี่ย ใช่ไหม เพราะว่าเรามี โอ้โห นี่ก็มาครับนักธนูสามแบบของเราครับ ซึ่งกองทัพที่พี่อาร์มีตอนนี้ก็ล้นๆอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องจัดอะไรมากมาย ด้วยกองทัพขนาดนี้เนี่ย ภารกิจถัดไปต้องชนะแล้วนะ ทำลายป้อมศัตรูก่อนที่เวลาจะหมดลงครับ อ๋อ มีเป็นภารกิจท้าทายตัวเองแบบนี้ด้วยนะ โอเค ภายในเวลาห้านาทีต้องตีป้อมศัตรูให้แตกนะครับ ซึ่งพี่เขามาแล้วครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูตายเราจะเราได้เงินไหม ไม่น่าได้นะใช่ไหม เออ ไม่ได้ครับ ได้ก็แปลกแล้วครับอ่านักธนูออกมาครับ ออกไปโจมตีเลยครับ แล้วก็นักธนูกอบลินมา อ๋อ สามารถที่จะปรับแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใครถนัดแบบไหนก็จัดเลย โอเค เราก็ดูแบบยาวๆกันไปแล้วกันแบบนี้นะครับ แบบเมนูยาวครับ มันมีแบบเมนูยาว เมนูสั้น เอ้ย เดี๋ยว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  ถอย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 เข้าบ้านก่อน ตัวแท้งเราไม่มี อยู่ในบ้านเราจะยิงธนูถึงเขาไหมไม่ถึงแฮะ ธนูไฟครับ โอโอเค คือมันมีแพ้ธาตุด้วยนะกอบลินพวกนี้แพ้ไฟนะครับ จะมี weakness ขึ้นหน่อยนะครับ ไป Angel Spear Angel Spear ไปกันแบบตึงๆ ก็ให้ feel เล่นในนี่นะครับ Battle Cat เนาะ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ The Battle Cat ทำไมนักธนูพี่อาร์มเยอะจังครับ ไม่มีตัวอื่นเลยนอกจากนักธนูนะครับเนี่ย กะไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้นะครับ นักธนูอย่างเดียวครับ นักธนูครองสนามรบ โอ้ Flame Arrow นี่ยิงแรงมากเลยนะ มันเป็น weakness ของ Imp ไอ้คอมเป็น weakness ของ Orc ด้วยนะครับ ก็เลยยิ่งแรงหนักเข้าไปกว่าเดิมอีก โอ้พี่เขามากันแล้วครับ มากันเป็นทิวเป็นแถวครับ มากันเยอะแยะมากมาย มีแอบไปตีบ้านเราด้วยนะครับ ของเรานี่นักธนูสู้ระยะประชิดเหรอเนี่ย ไหวจริงเหรอ ก็ไหวอยู่นะ นักธนูเราก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ยิงป้อมเขาไม่ค่อยเข้าเหมือนกัน ไปเรียบร้อย ภารกิจถัดไปภารกิจที่สี่ครับ ไหนดูซิจะเป็นยังไง เอาจริงๆเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ ได้ feeling ของการเล่น Stick War นิดๆนะครับ อ่ะตอนนี้ฝั่งเขาไม่บุกมาหาเราละ ฝั่งเขาบอกว่าโหเราตึงเหลือเกิน เรารอเขาบุกมาก็ได้เนาะพี่อาร์มว่า แล้วก็เดี๋ยวพี่อาร์มจะใช้ธนูยิงใส่เขานะครับ เอ้ยธนูมันก็ cooldown นานแฮะ ไป Spearman ลองแทงดูซิว่าเป็นยังไง Spearman กับ Swordsman ก็แทงความแรงก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แรงเท่ากันเลยยี่สิบ แต่อย่าลืมว่า Swordsman เราอัพมานะ ตอนนี้ก็อัพเป็นบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาเสบียงให้มันเติบโตมากกว่านี้ก่อน เอาเป็นพวกนี้ออกมาครับกอบบินครับกอบบินยิงกอบบินแล้วครับตอนนี้ แล้วก็มา Swordsman ออกมา นักดาบนักดาบไปนักดาบไปลุยครับ นักดาบไปแทงครับ ตอนนี้เงินเราก็ค่อนข้างที่จะไปเร็ว เออไปเร็วยังไงก็แล้วแต่แต่ว่านักธนูโดนตีครับ ถอยกลับบ้านก่อน เอาป้อมรับศึกครับผม มันตามตีเข้ามาถึงในบ้านเราเลยเหรอ ไม่มีแล้วครับว่าเข้าป้อมเข้าบ้านเนี่ย พี่พี่ก็ตามตีเถื่อนเหลือเกินนะครับ โอเคไม่เป็นไร เรามี Angel Spear อยู่ ซึ่งก็น่าจะแข็งพอควร แทงได้มั้ง แทงได้อยู่มั้ง Angel Spear โจมตีแค่เท่าไหร่สิบสามเองเหรอ งั้นเอาเป็นนักดาบไปแทงแล้วกันนะครับ และ Angel Spear โดนธนูยิงมีติด stun ด้วยนะ stun จากนักธนูฝั่งเขาที่ยิงเราเหรอโอ้คือความสามารถของกอบบินเนี่ยมันก็คือยิงธนูแล้วติด stun นะครับ อืมก็พอเข้าใจได้นะ กองกำลังเสริมเขาเข้ามาแล้วครับ เรากลับบ้านก่อนแล้วกัน แล้วเราจะยิงด้วยธนูนะครับ ล้างบางกองกำลังเขาให้หมด นั่นแหละครับ ตายไหม ก็ไม่ค่อยตายกันเท่าไหร่ด้วย เขาอึดกันเหลือเกิน โอเค อย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ธนูท่านธนูมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย เราเอากองกำลังธรรมดาเราออกไปบ้างแล้วกันนะครับ เราต้องการความหนามาแทงนิดนึง อืมทำไปเล่นไปนี่ก็ไม่ได้ชนะง่ายๆเนี่ย ถ้าจังหวะไม่ดีก็มีแพ้เหมือนกัน แล้วก็ไปภารกิจถัดไปเลยครับ ภารกิจที่เท่าไหร่หกอ่าที่ห้าที่ห้าโอเค เราจะได้เจอกับกองกำลังแบบไหนครับ เดี๋ยวคราวนี้เราเล่นดีๆละ เราจะเล่นแบบว่าหูมีหมาป่าด้วยครับ งั้นก็เอากองกำลังมาตั้งรับก่อน มี Imp แล้วก็ Swordsman ครับ นักธนูอยู่ข้างหลัง Swordsman อิม แบบนี้ แล้วก็มีกอบบินออกมาด้วยครับให้มันดูเป็นกองทัพมีกองกำลังผสมผสานครับแล้วมีกองกำลังหลายรูปแบบนะ เขายังไม่บุกเข้ามาพี่ยามจะรอเขาบุกเข้ามาก่อนถ้าเขาบุกเข้ามาปุ๊บเราจะล้างบางด้วยธนูของเรานะครับเครื่องยิงธนูของเราฮาวาจานั่นเองเขาคงไม่เข้ามาไหมเฮ้ยมาครับผม ว่าบาปว่าเขาไม่มาเขาเข้ามาครับให้เขาเข้ามาในตำแหน่งแล้วเรายิงเลยครับชึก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 ไม่มีใครตายครับขอบคุณมาก ช่วยได้เยอะโอเคเพราะฉะนั้นเครื่องยิงธนูของเราไม่สามารถฝากผีฝากไข้ได้ เราก็ไปลุยกันด้วยตัวของเราเองดีกว่าครับกองกำลังเรามากมายมีองค์มีอิมมีนักธนูคอยยิงให้จากข้างหลังนะครับไปเอาไปสู้ครับเดี๋ยวพี่อาร์มเอาบ้านอีกหนึ่งระดับ เฮ้ยตอนภารกิจนี้นี่เหมือนฝั่งเขานี่ก็ตึงนะ ฝั่งเราก็ตึงฝั่งเขาก็ตึงครับ เฮ้ยเขาบุกมาแล้วธนูยิงชึกชึกชึกตายกันไหมไม่ตายด้วยเราก็ไม่เป็นไรเรามีเงินเยอะครับก็สร้างมันไปตรงนี้ ฝั่งบ้านเราก็ตีตีกันไปโหบ้านเราไปฝั่งทับหน้าเราก็สู้ได้อยู่แต่ทหารก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ส่งกองกำลังระยะประชิดครับ melee damage ทั้งเฮ้ยโอ้โหฝั่งเขาก็มีธนูเหมือนกันเหรอ ไม่รู้ว่ามี เดี๋ยวพี่อามจะลองเอาหมี bear Magma Bear ออกมานะครับผม อ้าวฝั่งเขาตายหมดแล้วนี่นะโอเคเดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวพี่อาร์มรอเอา Magma Bear ออกมาดูว่าจะเป็นยังไงครับ unit ระดับ legend นะครับโอ้โหมาแบบตึง เฮ้ยโอ้โหลืมดูนักธนูเราโดนตายยิงเราโดนโจมตีตายเกือบหมด โอ้โหภารกิจนี้ฝั่งตรงข้ามโหดเหมือนกันนะครับ ประมาทไม่ได้นะเมื่อกี้คือหายหมดทั้งทัพเลยอะ แต่ Magma Bear ก็สู้ไหวอยู่นะ เออแทงได้อยู่นะครับไปไปลุยกันต่อนักนงนักนู ลุยตัวแทงก็เยอะอยู่นะ โอ้โห Magma Bear ก็พยายามโจมตีอยู่นะครับตอนนี้ ฝั่งเขาก็ใช้ธนูโจมตีใส่เรา เออแตกหมีลาวาของเราตึงมากโอเคครับผม unit แบบใหม่มาเป็น unit Shieldman ครับผมก็เป็น unit ที่สามารถที่จะ block damage ได้นะครับเราก็จะทำการเอาเขาเข้ามาในกองทัพนะครับนี่พลโล่คนนี้นั่นเองพี่ว่ามันก็เป็นเกมที่โอเคเหมือนกันนะในเนื้อเรื่องมีเยอะแค่ไหนครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้าภารกิจครับ ไปกันตึงๆครับเจ็ดสิบห้าภารกิจโอเคแต่วันนี้พี่อามาลองเล่น test test ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวขอซาวเสียงนิดนึงว่าเกมนี้ชอบกันไหมนะถ้าชอบก็อาจจะเป็นซีรีส์ยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดชอบใจยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เกม Kingdom War สอง ด้วยนะครับถามว่าทำไมไม่เล่นภาคหนึ่งไม่รู้ครับหาไม่เจอครับมันเห็นภาคสองก็เล่นเลยครับประมาณนั้นประมาณนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับนี้พี่อาร์มมิเมอร์และเกม Kingdom War สอง ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ